ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็วันศุกร์ที่ 3 ของเดือนตุลาคม ซึ่งตรงกับขึ้น 11 ค่ำเดือน 11 ปีมะเส็ง สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันนี้เราจะมาดูดวงประจำวันกันก่อนว่า ในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การดูดวงนั้นก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคล ซึ่งคำโบราณก็ได้บ่งบอกเอาไว้ว่าก่อนที่เราจะออกจากเคหสถาน หรือว่าอาคารบ้านช่องทุกคนก็จะต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การที่เราออกไปในยามที่ดีก็จะเป็นสิริมงคลกับตัวของเราในวันนั้น เราจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดาย แต่ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ไม่ดีเขาก็เรียกว่าเป็นยามอัปปมงคล สำหรับวันนั้นเราจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะไม่มีความสำเร็จเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นการที่เราจะออกจากเคหสถาน ก็ควรจะตรวจตราดูตำราของแบบโบราณกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงฟันก็ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดี เป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ สีที่ดีสีที่เป็นมงคลติดเนื้อติดตัวติดตนในวันนี้คือสีชมพู สีชมพูจะเป็นสีที่เป็นมงคลสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภวันนี้ถ้าเป็นไปได้ให้ท่านเดิน และให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่เป็นมงคลมีโชคมีลาภกับตัวของท่านในวันนี้หยิบจับอะไรก็จะเป็นสิ่งที่ดีๆเข้ามาท่าน ในวันนี้ในเรื่องของการงานถึงจะมีงานเหน็ดเหนื่อยหน่อยแต่ท่านก็ทำได้ วันนี้ใจท่านสู้ท่านลุยงานอยู่แล้วก็ขอให้มีงานเข้ามาเรื่อยๆท่านจะไม่ย่อท้อ ท่านเป็นคนที่ลุยงานเก่งทำอะไรก็ทำด้วยใจจริงและมีความสำเร็จมีความมุ่งมีความมานะในเรื่องของการงาน ก็ถือว่าดีวันนี้จะทำอะไรก็มีความสำเร็จในเรื่องของการเงินการทอง ในช่วงของวันนี้จะมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เรื่อยๆมีทั้งรายรับและก็รายจ่ายถือว่าเป็นเงินหมุนเวียน เข้ามาหาท่านในเรื่องของคนรักคนใคร่ระวังสักหน่อยในช่วงของตอนเย็น อาจจะมีการจู้จี้หงุดหงิดพูดนิดพูดหน่อยเอาแต่แสนงอนให้ท่านระมัดระวังอย่าใจร้อน ถ้าหากว่าใจร้อนก็จะมีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นได้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ ประจำของวันที่3 ตุลา ในช่วงนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ประจำวันนี้สีที่ดี สีที่เป็นมงคลวันนี้คือสีน้ำตาลสีน้ำตาลจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ นำตัวของท่านให้ดีมีโชคมีลาภได้ในวันนี้ในเรื่องของการเสี่ยงดวง <coughs> เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ให้ท่านยืนหรือว่าให้ท่านเดินหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ ในเรื่องของการงานจะมีงานเข้ามาหาท่านงานใหม่ๆ แต่ท่านก็ทำได้ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรในช่วงนี้ท่านทำได้ทั้งนั้น ใน <coughs> เรื่องของการงานถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี การเงินการทองอีกเช่นเดียวกัน การเงินการทองในช่วงของวันนี้ท่านก็จะมีรายรับเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆหยิบจับอะไรในช่วงของวันนี้ก็จะเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านนี่ก็คือท่านที่เกิดในวันจันทร์ คนรักคนใกล้ก็ดีช่วยเหลือในเรื่องของการทำงาน มีงานอะไรก็ช่วยปรึกษาหารือกันได้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันวันนี้ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคล สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ประจำวันนี้สีที่ดีสีที่เป็นมงคล ติดเนื้อติดตัววันนี้ก็คือสีเหลืองสีเหลืองจะเป็นสีที่ดีเป็นสีที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ ท่านจะลองเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคให้ท่านเดินไปทางทิศเหนือ และหันหน้าไปทางทิศเหนือจะมีโชคมีลาภจะได้รับทรัพย์จับเงินก้อนในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของการงานท่านจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยวันนี้จะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านการทำงานก็ถือว่าดีท่านทำแล้วจะมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยสนับสนุนท่าน ในเรื่องของการงานท่านจะไม่เดือดร้อนท่านทำได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ในเรื่องของการเงินก็ถือว่าดีแต่ท่านระมัดระวังวันนี้จะมีคนมาขอหยิบขอยืมหรือ จะมีคนมาหลอกลวงพูดจาให้ท่านเสียทรัพย์เสียสินได้ในช่วงของวันนี้ ให้ท่านระมัดระวังเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการทอง ในเรื่องของคนรักก็ดีถ้าหากว่าท่านเพิ่งคบกันหรือว่าเพิ่งเจอ วันนี้ก็ถือว่าดีจะเป็นวันที่มีโชคมีลาภจะมีของขวัญของฝากมาให้ซึ่งกันและกันในวันนี้นี่ก็คือท่านที่เกิด ในวันอังคารประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าวันนี้ล้างหน้าแปรงฟันก็อย่าลืมหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่เป็นมงคลมีโชคมีลาภในวันนี้ สีที่ดีสีที่เป็นมงคลวันนี้ก็คือสีเขียว สีเขียวจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ติดเนื้อติดตัวดีวันนี้จะมีโชคมีลาภ การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเสี่ยงลาภในวันนี้ท่านยืนหรือว่าท่านเดินไปทางทิศตะวันออกและยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันพุธ ประจำวันนี้ในเรื่องของการงานเหมาะกับการลงทุนวันนี้ท่านจะลงทุนอะไรก็จะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆ ในเรื่องของการงานดีการเงินก็ดีในวันนี้ คนรักก็ดีวันนี้เอาอกเอาใจพูดจาดีนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสกันบ้างวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดในวันพระฤหัสประจำวันนี้ สีที่ดีติดเนื้อติดตัววันนี้ก็คือสีขาวสีขาวจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ ทำให้ท่านมีโชคมีลาภได้ในวันนี้การเสี่ยงดวงอีกเช่นเดียวกันในท่านเดินไปทางทิศเหนือ ท่านจะมีโชคมีลาภได้รับทรัพย์จับเงินก้อนในวันนี้ในเรื่องของการงานก็ดีวันนี้ท่านจะทำอะไรก็จะมีโชคมีลาภหยิบจับอะไร ก็จะมีคนคอยช่วยเหลือเกี่ยวกับในเรื่องของการงานการเงินก็ดีวันนี้จะมีเงินหมุนเวียนเข้าออกอยู่เรื่อยๆหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองแต่ท่านก็มีรายจ่ายอยู่บ้างวันนี้ในเรื่องของคนรักก็จะจู้จี้สักหน่อยในช่วงของเย็นๆระวังคำพูดคำจาอย่าใจร้อนถ้าหากใจร้อนมีเรื่องแน่วันนี้ถ้าหากว่าท่านจะไม่ให้มีเรื่องมีราวต้องใจเย็นๆไว้นี่ก็คือท่านที่เกิดในวันพระฤหัสประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าวันนี้ล้างหน้าแปรงฟันอย่าลืมหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่มีโชคมีลาภสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้ สีที่เป็นมงคลวันนี้ก็คือสีเขียว สีเขียวหรือสีฟ้า สองสีนี้จะเป็นสีที่ดีเป็นสีที่เป็นมงคลสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้ การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคให้ท่านเดินไปทางทิศตะวันออกหันหน้าไปทางทิศใต้ จะมีโชคมีลาภในวันนี้ในเรื่องของการงาน ก็ถือว่าดีวันนี้ทำอะไรก็มีความสำเร็จงานก็จะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆมีทั้งงานใหม่ๆงานที่ดีงานที่ทำแล้วมีชื่อเสียงวันนี้ถือว่าดวงของท่าน จะเหมาะกับการลงทุนอีกด้วยลงทุนอะไรก็จะมีความสำเร็จในวันนี้ ในเรื่องของการเงินก็ดีจะมีเงินหมุนเวียนเข้าหาท่าน ท่านหยิบจับอะไรก็มีเป็นเงินเป็นทองอีกเช่นเดียวกัน ในเรื่องของคนรักวันนี้ระวังตอนเย็นจะจู้จี้ทำอะไรก็ให้ท่านระวังไว้ ในเรื่องของคำพูดคำจาอาจจะมีการจ้องจับผิดกันได้ในวันนี้ นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้างวันนี้ท่านตื่นนอน ตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันก็อย่าลืมหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้สีที่ดี ติดเนื้อติดตัวจะเป็นสีที่เป็นมงคลนั่นก็คือสีน้ำเงิน สีน้ำเงินหรือเป็นสีเขียวสีตองอ่อนอันนี้ก็ถือว่าดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในวันนี้ ในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภวันนี้ท่านเดินหันหน้าไปทางทิศเหนือจะมีโชคมีลาภหยิบจับอะไรก็จะมีความสำเร็จในวันนี้การงานก็ให้ท่านระวังสักหน่อยวันนี้ทำงานส่วนรวมรวมกันหลายคนอาจจะมีการชิงดีชิงเด่น ชิงไหวชิงพลิบกันก็ได้หรืออีกอย่างหนึ่งอาจจะอิจฉากันในเรื่องของการทำงานไม่อยากให้ใครได้ดีท่านระวังไว้ในวันนี้การเงินก็ถือว่าดี วันนี้จะมีเงินเข้าออกหมุนเวียนอยู่เรื่อยๆหยิบจับอะไรทำอะไร ก็จะเป็นเงินเป็นทองเรียกว่าเงินทองหาง่ายท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในช่วงของวันนี้ถือว่าการเงินนั้นดีการงานก็พอมีอยู่บ้างในช่วงนี้ ในเรื่องของคนรักคนใคร่วันนี้ก็ถือว่าดีอีกเช่นเดียวกันทำอะไรก็ให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ ประจำวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ดวงประจำของท่านจนครบ7วันวันนี้ฟังกันแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี